สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี่ 10 บนนะคะ 10 บนแอดตาเนาะพี่น้องเนาะ แอดตาเราบอกว่าหลัก 10 บนงวดที่แล้ว 9 กับ 0 เนาะจ้า มา 9 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ 5 กับ 4 ว่าซั่นพี่น้องคะ มาตัวใดตัวหนึ่ง สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดตาแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เราบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นให้มานะจ๊ะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าซั่น เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 9 เนาะจ้ะเนาะ สัญจรตลอดมี 9 ว่าซั่น งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนล่างว่าซั่น หลักหน่วยจับคู่ให้ถูก มีตั้ง มีจวดแน่ มีแนวจวดแน่ๆ 5 มาแน่นอนข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง เอาไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพัชมนเนาะพี่น้องเนาะ แอดพัชมนเราบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ฟัน 5 รอง 7 นะคะ เพิ่นก็สิมี 58 59 50 51 เนาะจ้าเนาะ ถ้า 7 มาก็สิเป็น 78 79 70 และ 71 สำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะพี่น้อง ไผมักแนวทางเพิ่นค่อยแคปหน้าจอเนาะจ้าพี่น้องจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตามล็อก 3 ตัวบนว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วตามล็อก 3 ตัวบนเพิ่นเข้า โอ้ เข้าตรงเด้อพี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอ 16 มีนา ยายไพบ่อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อ เสียงนกฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ 3 ตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 16 มีนาที่ท่าตะโกเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนล่าง เด่นได้บนล่างมา 8 กับ 9 เนาะจ้า ถ้า 9 มานะคะ 90 95 96 และ 98 เนาะจ้าเนาะ ถ้าเป็น 8 มาก็สิเป็น 80 81 84 และ 86 มักตัวใดก็จวดจาดได้นะคะพี่น้องเนาะ คันยายไพเว้าอีหยังบ่ถืกอกถืกใจ ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ สูตร 3 ตัวข้างเทิงนะคะ งวดที่แล้วเข้า 948 เข้าคู่โต๊ดเนาะ 984 ว่าซั่น มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้างวดนี้มาตามต่อเนาะเพิ่นบอกว่า 983 903 583 503เนาะค่ะมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนนะคะเด่นมาได้บนล่างงวดที่แล้วเด่น4กับ7นะคะมา4บน4ล่างเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเด่น3กับ0นะคะเด่นบนล่างนะคะแอดชนะพลเนาะ3กับ0มาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่า0มาแห้งได้พี่น้องงวดนี้เนาะจ้ะ ล่างชุดเต็มนะคะสุล่างชุดเต็มแต่ว่าเพิ่นตัดให้แล้วเนาะแอดคมเนาะแล้วเพิ่นจะเน้นมาอีกรอบนึงเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า73 75 83 85 93และ95อันนี้คือล่างชุดเต็มของแอดคมเนาะไผมักแนวทางแอดคมแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ ดังเม็ดทรายนะคะดังเม็ดทรายแล้วบอกว่า เลขเด่นงวดนี้ดังเม็ดทรายแล้วบอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้อง10บทนะคะ เอาของวันที่1ตอนนี้พี่น้องโทษขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้ว่าซั่นเลขฝันว่าซั่น ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลเนาะจ้ะแต่ว่ายายไพ่เพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า <coughs> งวดที่แล้วเพิ่นฝันบอกว่า849เนาะจ้ะเนาะแล้วก็449เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า8 748แล้วก็48นะคะพี่น้องเอามากะจวดจาดฟาดเบิ่มใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาตามเพิ่นใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ เด่นบนล่างว่าสั่นหากับเก่าแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์ยายไพว่าแม่นอยู่เด้อพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ เด็กปั่นจักรยานคนโคราชว่าสั่นงวดที่แล้ว7กับเก้ามาเก้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้0กับ2มาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตามไทย3ตัวบนงวดที่แล้ว894เนาะงวดนี้0383นะ138 030และ130เนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้2ตัวล่างของแอดยืนนะคะเพิ่นบอกว่า72 73 74 82 8 02 03 04เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนูน้อยพรสวรรค์ว่าสั่นตามเอางวดนี้เด่น6เนาะจ้าเนาะเน้น6 4ว่าสั่น164 168เนาะจ้าตัวรอง60 66 67และ68เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ เอา มาเบิ่งแนวทางของลุงแป้นนะคะ ลุงแป้นงวดที่แล้วเข้า 94 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้ตามต่อจาก 960 60 85 61 04 เนาะค่ะเนาะ ลอตเตอรี่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่า 071 และ 048 เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า แอดบัวคำศรีเนาะค่ะ แอดบัวคำศรีบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่ว่าซั่น 388 เนาะค่ะ 514 มี 88 14 68 และ 52 เนาะค่ะ มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า คมให้ไวว่าซั่นพี่น้องค่ะ คมให้ไวให้มา เพิ่นบอกว่า 788 256 เนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขติดล่างแอดนาคิโนเนาะ เลขติดล่างแอดนาคิโนบอกว่า 45678 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนว่าซั่น งวดที่แล้ว 94 54 94 ว่าซั่น งวดนี้ 97 57 97 เนาะพี่น้องเนาะ เอามากับพิจารณาตามไว้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินทร์นะคะ แอดบุรินทร์เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเพิ่นเนาะจ้า มี 783 883 983 และ 973 เนาะจ้า สองตัว 73 83 93 03 75 ข้างล่างมี 58 68 78 69 และ 79 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่ามาสองคู่ในแถวเดียวกันว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดอัน แนวทางของแอดอาจารย์เซียนเก้าเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เก้าเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณาตามเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีสามอันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีมาสองแนวแถวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างแอดวันชัยเนาะค่ะ 10 ล่างแอดวันชัยว่าซั่น 8 กับ 1 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น พิจารณาเลยนะคะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า